Isuzu D-Max 1.9S ปี 2021 ผ่อนอยู่ในเรท 7 ใบเทากับตู้ทึบพร้อมใช้ รถสีขาวสวยๆ กับโฉมหน้าใหม่ๆ ไฟหน้าโคมไฟหน้า multi-reflector ด้วย ดิสเบรกคู่หน้า ล้อแม็กขอบ 18 ระบบ ABS มาพร้อม ล้อหลังกระทะผ่ายางบรรทุกกับยางปี 2024 ตู้ทึบไซส์มาตรฐาน2เมตร10 มีไฟด้านบนหลังคามาไม้อัดหนา 4 มิลมาถึงบนหลังคาในแผงประตูสวยๆ กริบๆ กระจกขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมกับ central lock ให้ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยภายในเบาะหนังสีดำสวยๆ พวงมาลัย power ขับสะดวกขับสบาย เกียร์ธรรมดา 6 สปีดพร้อมใช้ ที่ม่านบังแดดซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย ในห้องเครื่องคานหน้าเดิมๆ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ เครื่องหมายมอกแบบนี้เลย เดิมมาก ในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่เคยขยับ ฝากระโปรงเดิมๆ ลาเบลเดิมๆ จากโรงงาน ในเครื่องยนต์แห้งๆ จุดแต้ม mark จากโรงงานยังมีกับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า พี่ท่านใดที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียวตู้ทึบ Isuzu D-Max 1,900 ซีซี 150 แรงม้า พร้อมใช้งานมาพร้อมกับตู้ทึบไซส์มาตรฐาน2เมตร10 จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย สร้างรายได้ได้ทุกวันกับกระบะตอนเดียวตู้ทึบปีใหม่ๆ ผ่อนอยู่ในเรทเบาๆ 429,000 บาท ผ่อนอยู่ในเรท 7 ใบเทากับ D-Max สีขาวคันนี้ไปได้เลย รถสวยที่มีหนังสือรับรองกับประกันการันตีให้ ใครอยากได้ความสบายใจในการซื้อรถยนต์มือสองเอาไว้ใช้ พร้อมวิ่งงานได้ทันทีตั้งแต่วันแรกที่ออกรถกับ D-Max คันนี้ ทักมาที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์แล้วทักมานะคะ